เรื่องย่อทองประกายแสด EP 1 ทองดีทำทุกทางเพื่อหนีออกจากชีวิตเส็งเคร็ง ในตอนแรกของละครทองประกายแสดเราได้รู้จักกับทองดีหรือทองประกายหญิงสาวจากชนบทที่มีความงามโดดเด่น แต่เกิดมาในครอบครัวที่ยากจนเธอเติบโตมาในสภาพแวดล้อมที่ยากลำบากครอบครัวของทองดี ต้องเผชิญกับปัญหาทางการเงินอย่างหนักพ่อแม่ของเธอทำงานหนักแต่ก็ยังไม่พอที่จะเลี้ยงดูครอบครัวได้อย่างสบายทองดี จึงมีชีวิตที่ขาดแคลนมาตลอด ด้วยความฝันที่อยากจะหลุดพ้นจากชีวิตที่เส็งเคร็งทองดีมุ่งมั่นหาหนทาง ที่จะพาตัวเองออกจากความยากลำบากนี้เธอตัดสินใจเข้ากรุงเทพมหานครเมืองแห่งโอกาสที่เธอ เชื่อว่าจะให้ชีวิตที่ดีกว่าเธอพยายามทำทุกอย่าง เพื่อให้ได้มีชีวิตที่สุขสบายไม่ว่าจะเป็นการทำงานหนักหรือใช้เสน่ห์และความงามของเธอ เพื่อดึงดูดความสนใจจากผู้ชายที่มีฐานะ เมื่อมาถึงกรุงเทพทองดี ต้องเผชิญกับความท้าทายมากมายทั้งการต่อสู้ เพื่อหาเลี้ยงตัวเองในเมืองใหญ่ที่เต็มไปด้วยการแข่งขัน และการเผชิญหน้ากับสังคมที่เธอไม่คุ้นเคย เธอได้พบกับคนหลายประเภทที่มีทั้งดีและร้ายรวมถึงชายหนุ่มหลายคนที่หลงไหลในความงามของเธอ แต่เธอก็ไม่ยอมแพ้และใช้ความเฉลียวฉลาด และความทะเยอทะยานของเธอในการสร้างโอกาสให้กับตัวเอง EP 1 จบลงด้วยการที่ทองดีเริ่มต้นชีวิตใหม่ในกรุงเทพแม้จะเต็มไปด้วยอุปสรรค และความท้าทาย แต่เธอก็ยังมุ่งมั่นที่จะสร้างเส้นทางสู่ความสำเร็จของตนเอง โดยไม่สนว่าจะต้องเผชิญกับอะไรบ้างในอนาคต เรื่องราวของทองดีใน EP 1 ได้แสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่น และการต่อสู้เพื่อชีวิตที่ดีกว่าแม้ จะต้องพบกับความยากลำบาก และความท้าทายต่างๆในชีวิตของเธอ